โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองไป พอกันอีกแล้วพอกันอีกแล้วพี่น้อง มีผ้ามาเลาะ ร้านร้านไทยครับผม มาครับเจ๊ เรียบร้อยซื้อยังเท่าวันนี้เฮา หาซื้อของได้ไหม นี่ครับร้านไทย ร้าน อาหารไทยครับนี่ นี่ครับผม ฟู้ดอัวแร่พี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศดีเลยพี่น้องเลย บ่หนาวปานใดครับแต่หิมะเริ่มละลายแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาฝากพี่ตอนน้องครับผม เอาวิวมาพี่น้องเบิ่งไปพี่น้อง เอาไปชมกันว่ามีหยังเนี่ยโอ้ยังนมนี่ โอ้วันจันทร์มอนดาเฟียดา เปิดฮอตอัน เปิดถึงเก้าโมงถึงหกโมงแรงครับวันเสาร์ เปิดสี่โมงแรงโอ้สี่สิบโมงเช้าถึง สี่โมงแรงครับพี่น้องวันอาทิตย์อาทิตย์ปิดได้พี่น้องเลย วันอาทิตย์ปิดครับผม สวัสดีครับ เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องเดียวสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับผม สบายครับน้องเดียว ครับผม <laughs> มื้อนี้หยุดงานติหยุดงานติมื้อนี้ นั่นบ่ครับอืมครับผมได้มาพักผ่อนเนาะ ครับลูกเอสบายดีนะครับ เรามานำอยู่บ่ เรามานำอยู่บ่ อ๋อ อ๋อครับผม ครับฝากชวนเราให้ด้วยครับ ครับผม ครับ <laughs> แม่นบ่ <laughs> เอออันนี้โอ้เขาก็มีเด่นอยู่พี่น้อง ข้าวเหนียว โอ้เมื่อมื้อคืนดีครับน้องเดียว โอ้เมื่อมื้อนี้อืม มากับเจมส์บ่ครับ อ๋อครับผม นี่พี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้อยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ขอถ่ายด้วยพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตามสบายเลยนะจ๊ะ
ครับผม โอ้ของหลายเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามึงติล่ะ ขอเพิ่นก่อนเด้อพี่น้องมาถ่ายร้านเพิ่นนี่
หาร่าง
อันนี้
เดียว อ่ามาหาสามเรื่อง
หนึ่งร้อยสิบเก้าด้วยครับนี่พี่น้องลูกชิ้น
ที่พูดแม่ขโมยบ่แม่
ลูกชิ้นหนึ่งร้อยสิบเก้า
นี่ตัวนี้นี่นี่
อันนี้เป็นแหนมนะครับนี่ แหนมก็มีได้พี่น้องแหนม แหนมนี่ครับนี่ แหนมหมูพี่น้อง เก้าสิบเก้าพี่น้อง ใส่กรอกก็มี
มี
โอ้แหนมนี่ก็มีด้วยครับแหนมหลายหลายแบบหลายแนวพี่น้อง
มีมาแล้วเหรอ
เราเราเห็นนะนะ
เหรอ
ในในใน
ตั้งใจว่าจะมาเอาแต่เขา
ใช่ไหม
เขามีไม่ใช่ของไอ้นี่นะ
อ่า
ไอ้นี่เขาอะ
บู๊มีลูกชิ้นเนื้อก็มีแล้วครับ
นี่นี่
เก้าสิบห้าครับผมนี่
ไอ้มันโถเลย
สบายดีครับพี่ครับผม ครับผมเพิ่งเลิกงานเหรอครับ ครับผม
เลิกงานแล้วก็จะอาการนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยว
ครับผม
มันไม่ใช่มันโถ
ลูกชิ้นปลาก็มีด้วยพี่น้อง นี่ ลูกชิ้นปลา ห้าสิบห้าครับผม
แล้วใส่ไส้
เอาไส้อะไรใส่
แล้วแต่เรา ยายชอบเนื้อชอบหมูชอบไก่
ไอ้หาอยู่นี่ไอ้ทำก็ยังหาอยู่นี่
อธิบายป้าดาคนเดียว
อะไร ดีแล้วอธิบายให้
นี่ครับผมมีหลายอย่างครับผมหลายอย่างหลายแนวปอเปี๊ยะก็มีปอเปี๊ยะสำเร็จรูปครับนี่ห้าสิบเก้าครับผม นี่พี่น้อง ไก่ทอดสำเร็จรูป
ไปร้านเกาหลี
นี่ก็มีด้วยครับนี่ครับชุดปิ้งห้าร้อยกรัมเป็นได้ผมแบบ นี่ครับแปดสิบห้าครับผมพี่น้องแปดสิบห้าคนครับผม
ทำกับข้าวเหรอ
ปปิ้งเงินไทยกับคุณเอาด้วยพี่น้องเด้อ กุ้งก็มีครับ ร้อยหกสิบเก้า ครับผม มีกุ้ง มี กุ้งชุบนี่ก็มีครับผมร้อยสี่สิบเก้าพี่น้องนี่ นี่ครับผมกุ้งชุบ อาหารญี่ปุ่นก็มีเด้อพี่น้องเลยนะห้องที่ละ มาม่าก็มีสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้านี่กำลังมา
ครับผม
ดูอยู่เนี่ยว่า
ครับ
อันไหน
มาม่านี่ครับผมหกโคนเจ็ดโคน ซ้ำคือเมืองไทยเหรอพี่น้องเอ้ยพี่น้องเถอะละ อันนี้หมูสับครับผม
ดูใช่ไหม
ครับผมพี่
ทุกรสเลย
ครับมีทุกรสครับเหมือนเมืองไทยเนาะพี่เนาะ <laughs> นี่ครับผม ไม่ต้องไม่ต้องไปซื้อเมืองไทยแล้วซื้อที่นี่เลยนะพี่เนาะเหมือนเมืองไทยเลยใช่ไหมครับ <laughs> ครับผม ครับผม
เมืองไทย
มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะพี่เนาะ พวกกุ้งก็มีเด้อพี่น้องมึงที่ละพุ่นนะ ปลาดกุ้งเอาไปก้อยก็มีเด้อแต่ว่าเต้นเด้อพี่น้องเอ้ยกุ้งแช่แข็ง กุ้งแช่แข็งกุ้งแช่แข็งห้าสิบเก้าคนครับผม กุ้งไม่อันนี้กุ้งตัวนี้นี่ก็มีครับผมหกสิบเก้า มาเสือเด้อพี่น้องเด้อ ปลาหมอกปลาหมึกมีเบิดซุแนว นี่ ปลาหมึกก็มี ปลาหมึกก็มีครับ อันนี้ร้อยยี่สิบเก้าบางเรียบร้อยพี่น้องเอาไปกับต้มเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดกินได้เลยครับ นี่ครับผมปลาหมอปลาหมึกมีเบอร์เซเนลพี่น้องเลยของไทยเฮา นี่ซอสก็มีด้วยครับผม อันนี้ ยี่สิบเก้าครับผมน้ำปลาก็มี ขวดน้อยก็มีสิบเก้าขวดใหญ่ยี่สิบเก้าครับผม อันนี้สามสิบห้าครับผม มันมีแต่คนไทยมาซื้อด้วยพี่น้องสีดาก็มีด้วยนี่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับ พามาดูเครื่องครัวด้วยครับพี่น้อง พูดเครื่องครัวก็มีครับผม โครก หน่อยโครกใหญ่สากก็มีพร้อม ร้อยสามสิบเก้า ร้อยห้าสิบเก้า รุ่นนี้ก็มีสองร้อยกว่าพี่น้องเห็นบ่โครกใหญ่โอ้สองร้อยสิบเก้าโคนอ๋ออันนี้บักใหญ่เลยพี่น้อง นี่จักบาทปุ่นนี่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพามาเที่ยวร้านไทยครับผม พามาเที่ยวร้านไทยครับนี่มาชมของ ของไทยอันนี้มีเหีบก็มีเด้อพี่น้องเจ็ดสิบเก้าคนพี่น้องเอ้ย อันนี้กระบวยตักก๋วยเตี๋ยวก็มี สวัสดีครับผม พามาเที่ยวร้านไทยในสวีเดนครับนี่ขายของไทยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่พามาดูครับหม้อก๋วยเตี๋ยว คุณนะโอ้สองพันสองพี่น้องเบิ่งทีละ หม้อก๋วยเตี๋ยวยักษ์ สองพันสองครับผม ถ้าเป็นเงินไทยก็คูณสามไปเลยนะครับสามบาทกว่าครับตอนนี้ อันนี้พันเก้าครับรุ่นนี้นี่ครับผม กระติบข้าวน้อยก็มีนะครับ ห้าสิบห้าโครนครับผม อันนี้สี่ร้อยได้พี่น้อง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าโครน กระทับกระทะเทฟลอนหมดแล้ว พี่น้องเอ้ยพี่น้องอันนี้โอ้กระบวยตักน้ำกินบ่นี่ ยางเทเลยครับนี่ เอาเมืองไทยเอารถจักบาทบ่นี่ เก้าสิบเก้าโคตรมาจากไหนผมเนี่ย นี่ครับผมกระทะก็มีครับผมนี่กระทะสองร้อย ห้าสิบเก้า หวดไฮโซก็มีเด้อนี่พี่น้อง หวดไฮโซนี่ร้อย ร้อยหกสิบเก้า นี่หวดแบบธรรมดานะหวดบ่ไฮโซ สามห้าสิบเก้า คนครับผม หม้อหนึ่งก็มีพร้อม นี่อันนี้หัวไฮโซตัวนี้นี่แบบบ่คือธรรมดาเด้ผมก็ซื้อซื้อใส่มันมันทนครับจังซี่ นี่ครับ จะมีนี่พร้อมเห็นบ่ ติดนี่พร้อมนี่ แต่แนวจังซี่ แล้วแต่ผู้มักเนาะครับจังซี่มันก็สิ ขาดขาดดากง่ายเนาะแบบธรรมดานี่ หมองผงเขามีเบิดพี่น้องเอ้ย สมัยผมมาอยู่ตะกี้โอ้สิบ สิบกว่าปีก่อนนี่หายากได้ของแนวนี้พี่น้อง ต้องหิ้วมาจากเมืองไทยนี่นะครับสมัยบ่ต้องไปหิ้วมาแล้ว มีขายอยู่นี่เลยครับผม ปิ่นโตมีเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ไผเบิ่งปิ่นโต หม้อนึ่งก็มีนะครับ หม้อนึ่งสามร้อยเก้าสิบเก้า สี่ร้อยห้าสิบเก้า สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า สองร้อยสามสิบเก้าโอ้มีทุกขนาด พี่น้องเอ๋ย เลือกกันเลยครับ หม้อพระถาดก็มีด้วยนี่ พระถาดไว้ใส่ตำบักหุ่งกิน ร้อยสิบเก้า ร้อยสี่สิบเก้าพี่น้องกี่ละพุ่นนะ อันนี้ปลาครับผมโอ้ปลานิ่มก็มีพี่น้องเจ็ดสิบเก้า แปดสิบห้าอือหือ อันนี้โอ้ปลาอย่างนั้นปลาเค็งนี่พี่น้องนี่ สิแม่นมั้งผมว่านี่ นี่ร้อยสิบเก้าครับผม นี่ปลาเค็งบ่ล่ะ ปลาขาวบ่หรือปลาอย่างบ่นี่ นี่ล่ะพิษซื้อเพิ่นนี่ล่ะพี่น้อง คือปลาเค็งผมว่า ปลาคอก็มีเด้อนี่ คุณ ปลาคอนี่ก็โอ้ร้อยสามสิบห้าไปเด้อพี่น้อง นี่ปลาคอตัวใหญ่เลยพี่น้องเลย สวัสดีครับผมพามา เบิ่งสินค้าร้านไทยในสวีเดนครับ พามาชมราคาครับนี่แตกต่างจากเมืองไทยเท่าไหร่ครับเปรียบเทียบดูให้ดูเลยครับผม นี่ร้อยห้าสิบห้านี่ครับผม อันนี้ปลาแบบว่า ถอดหัวถอดนี่กลางแล้ว ร้อยสิบเก้าครับผม นี่ อันนี้บินโตนะครับ พามาชมบินโตหลากสีครับผม บินโตอันใหญ่นี่สามสามสั้นนี่ สามสั้นร้อยร้อยห้าสิบครับนี่รุ่นหน่อยร้อยห้าสิบครับผม ร้อยห้าสิบครับนี่ แต่รุ่นสี่ชั้นนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับผม นี่ สี่ชั้นเลยครับ ปิ่นโตสวยๆครับหลากสี นี่ครับผม สองร้อยห้าสิบห้าโอ้สองร้อยห้าสิบครับนี่สแตนเลสก็มีเด้อพี่น้องแบบไฮโซจักหน่อย หกร้อยสิบเก้าครับผมนี่ อันนี้ก็เป็นถ้วยเซรามิก แบบไฮโซนิดนึงครับผม ถ้วยน้อยก็มีเด้อถ้วยแก้วพี่น้องเลย เจ็ดสิบเก้า พานไปบูชาพระก็มีนะครับ ร้อยเจ็ดสิบเก้าครับผม อันนี้เองเนาะนี่ อันนี้ไว้โอ้พระถาดเอาไปใส่น้ำใส่ยังสินะพี่น้องล้างผักล้างยังได้หมดนี่ครับผม สามร้อย เก้าสิบเก้า นะครับแบบเอาไปล้างผักล้างนั่นนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้ครับผมเป็นไม้ครับผม หม้อก็มีครับผมหม้อร้อยแปดสิบเก้าครับผม ธูปเทียนเทียนหลากสีก็มีครับสิบเก้าคนหนึ่งมัด ธูปก็ร้อยหกสิบเก้าพี่น้องโอ้เนื้อย่างเกาหลีก็มีตัวนี้พี่น้อง หกร้อยสิบเก้าครับผมนี่ หกร้อยสิบเก้าโครนครับคูณเป็นเงินไทยก็คูณสามไปเลยนะครับจะเป็นเงินบาทไทยนะครับ อันนี้ทำนมโค้กก็มีครับผม นี่ครับผม โอ้นี่แนวอุ่นอันนี้บ่นี่ มันแนว เช็ดกัน แนวอุ่นกันอะยังนอเพิ่น ซุ่มอาหารกินอาหารยังไงพี่น้อง เอิ้นยังบุญพี่น้องผมก็บ่จักคือกัน ผู้ใดรู้จักก็บอกได้เด้อพี่น้องเขาว่าเฮ็ดหยังนอ อุ่นนั่นอุ่นนี่ใช่นะพี่น้อง นี่ครับผม แป้งก็มีครับสามสิบห้าครับผม โอ้แถวนี้ก็มีครับ น้ำมันหมูมีปลาลงปลาหลาก็มีเด้อพี่น้องเจ็ดสิบเก้าคน นี่ครับผม ห้าสิบเก้าครับผมตัวนี้ ลายแบบนี่ปลาร้านี่เจ็ดสิบห้าครับผม โอ้ไม้ก็มีเด้อพี่น้อง ไม้ห้าสิบห้าครับผม พี่ไม้ของเราปลาร้าพี่ไม้ อันนี้ปลาร้าก็มีครับผมห้าสิบเก้าคน นี่ครับผม น้ำจิ้มสุกอกสุกี้ มีเบิดอ่ะพี่น้องเอ้ย สิเอาอย่างกินอย่างนี้เบิดอ่ะพี่น้อง อันนี้เป็น หน่อไม้ก็มีด้วยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สบายครับน้องเจมส์ ครับผมกลับวันนี้ใช่ไหมครับ ครับผม อันนี้หกสิบเก้าครับนี้สามสิบสองครับผม สวัสดีครับ Går det bra? Mycket jobb eller? Mycket jobb?
Nej, vila bara.
Okej.
Bara vila.
Det är bra. <laughs> อืม อันนี้ห้าสิบห้าครับนี่โอ้น้ำไม้เดี๋ยว <laughs> โอ้เขานี่ สามร้อยห้าสิบเก้าด้วยนี่พี่น้องยี่สิบโลครับผม ข้าวตาอย่างนั้นนี่นี่พี่น้องตานี่แหละครับผม เอาปลาไปดูตาฉัดครับผม ตาฉัด นี่ครับตามราคานี้เลยครับผม นี่ครับผม หนึ่งกิโล สี่สิบสองห้ากิโลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า สิบกิโล สามร้อยสี่สิบห้าหกกิโลสี่ร้อยสี่สิบเก้าครับผมนี่เด้อพี่น้องตาฉัด ตามนี้เลยครับผม
มันแล้วมันเจ็บของงามมันสิเอ้ยอย่ามันเหี่ยวกับฝาไปจุกน้ำใส่
อันนี้ข้าวเหนียวด้วยครับนี่พี่น้องนี่เบิ่ง อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวนะครับหนึ่งโลร้อยแปดสิบ นี่ครับ
เอามาแล้วนะเดี๋ยวหลายๆก็ ไปกินเมียง
หนึ่งโลร้อยแปดสิบ สิบโลสามร้อย อันนี้ข้าวเหนียวเนาะพี่นี่แม่นบ่ครับ
แม่นจะแม่น
โอ้ข้าวเหนียวสิบนี่ครับ
อธิบายกับเขาเดียว
ครับผมข้าวเหนียวครับอันนี้หกร้อยสิบเก้าครับยี่สิบโล เนี่ยผม โอ้อันนี้สี่ร้อยอันนี้ข้าวหอมตาพญานาค นี่พี่น้องกระสอบหนึ่งอันนี้จะถือเนี่ยครับผม สี่ร้อยเก้าสิบเก้าครับผมข้าวข้าวตาพญานาคครับข้าวหอม ตาพญานาคนี่สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่ ตาชัดนี่ หกร้อยสี่สิบเก้าพี่น้อง นี่ยี่สิบโล ครับผม บ่คือกันเด้ครับนี่ เดี๋ยวแต่มักเด้อพี่น้องเลือกเอาโลด อันนี้เขายังน้อยเหี่ยวๆนะพี่น้องนี่ สองร้อยสามสิบเก้าสี่ร้อยสี่สิบเก้าอันนี้เขาเหี่ยวแถวยังบุนี่บ่เคยกินเลยพี่น้อง ตามนี่แหละครับผมพี่น้องร้อยเก้าสิบเก้าห้ากิโล อืม โอ้อาหารญี่ปุ่นก็มีเด้อพี่น้อง ว่ามันยังน้อยนี่กดหน่อย อืม อ๋อสิบโครนนะครับนี่ หนึ่งกระปุกเซลล์ครับผม สิบโครนครับ บุกม่วงหน่อยก็มีต้นนี่ โลจะบาทตีบุกม่วงสิติ ฮะ นั่นบ่เจ้าบาทนี่ม่วงสิ
ม่วงกะล่อน ร้อยบ่ บ่รู้
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างไร
โอ้แม่นบ่
อันนี้พับเปอร์มินต์
โอ้พับเปอร์มินต์ติ
เออ
สิบห้าคน
อัน อัน สิบห้าคนบอกไปพอดี
<laughs>
สิบห้าคนต่ออัน
เนี่ยพี่อันโลจักบาทนี่พี่บกบกบกม่วงหน่อยโลจักบาทครับนี่
ไอ้ทะละเนี่ย
นี่พี่นี่สิครับ
เฮ้ยจะกินที่ก่อนก่อน
อัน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 นี้โลโลเท่าไหร่ครับนี่
อ่อนซ้อน
อ่าเท่าไหร่ล่ะเดี๋ยวราคา แต่แอนนั้นมันราคาบอกแปดสิบเก้าแปดสิบเก้า
แม่นบ่ครับ
แม่น
เออแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
โลนึงก็ได้หลายเลยเนาะ
มันมันแข็งดีบ่ถ้ามันบ่แข็งเอาไปเครื่องราคาไป
ครับ
หนูอ่อนซ้อนไหนอ่อนซ้อนสละเนี่ย
อืม
เอาชอบแต่ละนี่
ครับโอ้สมนี่เนาะพี่เนาะ เออมันมันมันบ่แข็งมันอ่อนนะเนี่ยพี่เนาะครับผม อืม เออไปกินสมบ่ลูกมากเลยนี่ผมมองเอาไปสักครึ่งโลบ่
อยากเอาก็
บักพริกก็มีเด้อพี่น้องเออบักพริกมาหนึ่งเท่า ร้อยสามสิบเก้า
มีอยู่ได้อยู่นั้นก็ได้
แม่นบ่ นี่ครับร้อยสามสิบเก้าต่อโลเด้อครับนี่ อันนี้บักซีดาก็มีนะครับ นี่บักซีดา ร้อยเก้า อันนี้ สิบห้าคนเด้อพี่น้องเบิ่งผิดเมื่อกี้โอ้อันนี้สะระแหน่โอ้แม่นเป็นสิแม่นกัน ปัปเปอร์มินต์บ่ อันนี้ร้อย ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเก้าครับผมอันนี้ ผมมองมั่นพี่น้องร้อยเก้าสิบห้า โอ้อันนี้ก็มีครับพี่น้อง บักทั่วก็มีครับผม นี่บักทั่วสี่สิบสองคน ต่อหนึ่งแพ็ค อันนี้ยี่สิบเก้าคนครับถั่วงอก นี่ครับผม ห้าร้อยกรัมครึ่งโลครับผม ครึ่งโลยี่สิบเก้าคน เอาใหม่กับเจ็ดสิบเก้าคนนี่พี่น้อง นี่ก็บักซีดาสี่สิบเก้าครับโอ้บักฮุงก็มีเด้อพี่น้อง ฮุงก็มีครับผมบักฮุงก็มี ร้อย ร้อยยี่สิบเก้าคนครับต่อหนึ่งลูกครับผม เลือกก็บกม่วงเนี่ยหยิบเป็นว่าเป็นรถให้เครื่องหนึ่งบ่หรือ
เหี่ยวเว้ย
เอาทั้งในน่ะ มันแข็งนี่เลือกเอาแล้วเนาะ
เหี่ยวน้ำไปกินไปหอดสุกแล้วอีดิ
บ่ลองหยิบข้างในด้วยนะ
คนคือกัน
อืมกันบ่เอาแต่
ไปหอดหาสุกก็คือเอาเอาเป็นหน่วยที่คันอยากกิน
บ่ ข่อยบ่เป็นหยังดอกข่อยว่าไฟบ่อยากหรือจั่งใดแล้วแต่
เอาไป
อันนี้ก็มีด้วยครับนี่ ห้าสิบห้าครับนี่ตัวหนึ่งโลครับผม บักอื้อก็มีได้พี่น้องเอ้ยโอ้บักอื้อใหญ่ ร้อยเจ็ดสิบเก้า บักพริกมันก็มีครับผม โอ้ปักไป ผักกระเดาก็มีเด้อพี่น้อง ผักกระเดาสามสิบเก้าโครนครับผม โฟฟูก็มีครับ ยี่สิบห้าครับผม อันนี้เป็น คาเลยครับพี่น้องสหาคน บักกอกก็มีเด้อพี่น้องเอ้ยสามหน่วย สี่หน่วยสหาครับผม ครับ
เนี่ยมา
กระถินก็มีครับผม ยี่สิบห้าครับผม
นี่บ้านเฮาครบ
อันนี้ อ่าสตอก็มีนะครับสตอก็มีสามสิบเก้านะครับ
ขายพริกซื้อนี่แม่พริกแกงนี่แม่ขายยังไงแน่นี่
ครับ เนาะ <laughs> พริกนี่ดิ
มาจากไหน ยี่สิบยี่สิบ นี่นี่จังไรนี่ตรงนี้ยี่สิบยี่สิบ
เออคือเรื่องติ๊กเนาะไปไปปั่นนี่เอง โอ้เพิ่นเล่ลังให้ได้พี่น้องมึงจ้ะล่ะ พริกยี่สิบ
แม่เอาไปตากแดด
อืมคือเรื่องนะพี่เนาะ
นี่ นี่งามๆอยู่นี่
เออตุงเลยแมนอยู่
เอาไปอบแล้วก็
ตำเองเลยเนาะตำเอาไปพริกป่น
ทำเอง แม่น
เออ ถุงละยี่สิบครับพริกโอ้โหนี่ เครื่องโลครับนี่ โอ้ตำได้เลยครับนี่ ขนมก็มีครับพี่น้องโอ้หลากหลาย ไซส์เงาเลยพี่น้องเลย อ๋อนี่แหละครับ อันขอบคุณสำหรับการรับชมด้วยพี่น้อง พบกันใหม่ด้วยครับเดี๋ยวเหลือของซอยเมียกันครับพี่น้องสวัสดีครับและสวัสดีครับผม